สวัสดีครับผม The Najjii นะครับ วันนี้นะครับถึงแม้ว่าตัวเกมจะไม่ได้มีอัปเดต patch ใหญ่อะไรเข้ามานะครับ แต่ว่าเป็นวันที่มีการปลดล็อกกิจกรรมอันใหม่เข้ามานะครับ ก็คือ dungeon รายวันของคริสนั่นเองนะครับ เพราะว่าคริสได้มีการปลุกอ่ารีเมคนะครับรีเมคตัวปลุกพลังเทพเจ้าใหม่ให้ skill มันใช้ประโยชน์ใน arena ได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นตัวเกมเขาก็เลยใส่ dungeon ของคริสเข้ามาในวันนี้นะครับ จริงๆ คลิปนี้น่าจะลงช้าไปวันหนึ่งแต่คิดว่าคงไม่มีผลอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวของคริสเนี่ยเขาจะ drop เป็นพวกอัญมณีหกดาวแบบพิเศษอะไรแบบนี้ให้เราทุกวันอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีการแบบสะสมแลกของพิเศษอะไรนะครับ ก็เหมือนเป็นโบนัสจากตัวเกมเพื่อฉลองการรีเมคอัศวินอย่างคริสนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมว่าตัวของคริสเนี่ยมันไม่มีอะไรมากครับ ตัวเขาไม่ได้ตีแรงไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรอย่างอื่นเลยนอกจากเเรื่องของการแจก death นะครับ ดังนั้นถ้าเรากัน death ได้เราก็ผ่านได้ง่ายๆ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะผ่านกันแล้ว แต่แน่นอนว่าช่องเราก็จะพลาดไม่ได้นะครับ ที่จะมา รีวิวการลง dungeon กิจกรรมรายวันของทุกตัวละครนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของคริสที่เราต้องสู้ด้วยกันก่อนนะครับ มาที่ Seven Knights นะ โอเค คริสปลุกพลังเทพเจ้านะครับ
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ก็มีการปรับจากตัวเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ยังคงจุดเด่นในเรื่องของการแจก death อยู่นะครับ อย่าลืมว่าตัวที่เราเจอใน dungeon กิจกรรมเนี่ยเขาจะไม่ได้รับผลจาก พวกอุปกรณ์เฉพาะนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าคริสเนี่ยจะสาดสถานะหวาดกลัวใส่เรา หรือว่าทำให้อัตราต้านทานสถานะผิดปกติเราลดลงอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับ ก็ให้ดู skill ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัว passive ของคริสเนี่ยเขาจะเป็นอมตะได้สี่ turn หลังจากที่เขาจะตายนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราตอบโต้นะครับ เพิ่มอัตราบล็อกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ skill ของคริสอ่า skill หนึ่งและ skill สองเนี่ยเหมือนกันก็คือว่าแจกสถานะ death นะครับ แล้วไม่มีการทะลุป้องกันดังนั้นเอ่อพอเราไปเจอในดันกิจกรรมรายวันเนี่ยมันจะเบามากๆนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดน damage จากคริสจนตาย ดังนั้นง่ายๆก็คือถ้าเรากัน death ได้ทุกอย่างก็จบนะครับ ดังนั้นเเวลาที่เราไปลงในดันของคริสเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกให้อยู่ สองสาม ตัวในการที่จะไปกัน death นะครับ ก็คือตัวของเกริดัสตัวนี้ดีที่สุดแน่นอนนะครับ เพราะกันได้ถึง สิบสอง turn แล้วก็มีตัวของเอ่อ ตัวหลายๆคนอาจจะไม่ได้เลือกมานะครับ ก็คือตัว Dark Knight อย่างเมลคีนะครับเมลคีเนี่ยกันได้หก turn นะครับ
ช่างเป็นผลที่น่า
แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่น่าจะมีกันเพราะว่าเป็นตัวแจกนะครับในตอนต้นเกมเนาะก็คือตัวของคารินนะครับจะกันแค่สี่
ได้โปรด มอบ
turn แต่ก็เพียงพอที่จะไปลงกับคริสได้นะครับ ถึงแม้ว่าคริสมันจะ reset skill ตัวเองได้ก็ตาม ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูในการลงดันกิจกรรมรายวันนะครับ แน่นอนว่าเราจะลงโดยใช้สปีนาด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็จะแนะนำวิธีการลงแบบเซอินแล้วก็เบลิก้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคไปดูกันเลยดีกว่านะ แน่นอนว่าก่อนที่จะไปดูทีมฉบับมือใหม่งบน้อยนะครับก็มาดูทีมที่จะจบได้ไวๆก่อนเผื่อใครที่มีของอยู่แล้วเนี่ยจะได้จบได้ง่ายๆนะครับแน่นอนว่าเอากริดัสมากัน dead นะครับแล้วก็ยูริมา debuff ศัตรูให้เขาโดนโจมตีแรงขึ้นพลังป้องกันลดลงนะครับซาฮาระเนี่ยใส่มาเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของคริสเนี่ยเขากลายเป็น undead ได้แล้วเขาเป็นอัศวินเพศสมดุลใช่ไหมซาฮาระเนี่ยมีเอฟเฟกต์ในการทำให้อัศวินเพศสมดุลนะครับหมดแรงถ้าเกิดว่าเขามากับเพนตากอนอีกตัวหนึ่งซึ่งผมเลือกมาเป็นอาริสนะครับคำว่าหมดแรงเนี่ยก็คือทำให้กลายเป็น undead ไม่ได้นะครับจะทำให้เราช่วยประหยัดเวลาไปสี่ turn ที่เขาจะกลายเป็น undead ในช่วงท้ายเกมนะครับก็จะทำให้จบได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับเปิดเกมมาก็เหมือนเดิมนะครับเอายูริ debuff ลงไปก่อนนะครับก็ทำให้คริสโดนโจมตีแรงขึ้นเราจะเห็นว่า skill ของคริสเนี่ย damage จะเบามากๆนะครับเพราะว่าเขาไม่มีการทะลุป้องกันอะไรทั้งสิ้นนะครับในพวก dungeon รายวันเนี่ยบอสเขาจะมี attack ที่ไม่ได้สูงมากอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะโดน damage จนตายให้ระวังแค่ dead ก็พอดังนั้นใครมีเกริดัสอย่างน้อยสักตัวหนึ่งเนี่ยก็จบดันคริสได้แบบง่ายๆอยู่แล้วนะครับเพราะยังไงเราก็ฆ่าเขาได้ในสิบสอง turn เนื่องจากคริสเลือดก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับเห็นว่าเซอินเนี่ยถ้าใครที่เซอินของแน่นๆหน่อยคิดว่าน่าจะฟันดาบเดียวแล้วก็ตามไปฟันธรรมดาอีกทีหนึ่งอ่ะน่าจะตายเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เซอินผมของแบบไม่ได้ไม่ได้วิลิสวาหลามากนะครับก็ใช้สองดาบนะครับก็จบได้ง่ายๆนะครับยิ่งถ้ามีซาฮาระมาคู่กับตัวเพนตากอนด้วยเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่กลายเป็น undead นะครับแล้วก็จบเลยเห็นปะจบเลยนะครับจบไวมากๆนะครับสำหรับทีมเซอินดังนั้นใครที่มีเซอินมีเกริดัสอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับอีกทีมหนึ่งก็ทีมเบลิก้านะครับก็จะจัดทีมเหมือนทีมเซอินเลยนะครับเหมือนทุกอย่างนะครับแค่เปลี่ยนตัว damage เป็นเบลิก้าก็จบได้เหมือนกันนะครับในเวลาที่ไม่ได้นานมากนะครับแน่นอนว่าถ้าเรามีเกริดัสนะครับเราก็จะไม่โดนสถานะ dead อยู่แล้วนะครับสิบสอง turn เราก็เปิดเกมเหมือนเดิมใช้ยูริเปิดเกมไปนะครับแล้วก็เอาตัวของเบลิก้าเนี่ยจ่ายท่าไปจนปาอุกกาบาตได้นะครับยังไงโดนอุกกาบาตนัดเดียวเนี่ยตายแน่นอนนะครับต่อให้มีแค่ของ พี วี อี ดาวม่วงผมก็ว่าน่าจะจบได้ ไม่ยากเย็นนักนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะบอสคริสเนี่ยจริงๆผมก็ลังเลอยู่ว่าจะทำคลิปนี้ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวบอสมันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเผื่อว่าใครเป็นแบบมือใหม่หรือว่าเพื่อนที่เออเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่แล้วก็แชร์ให้เพื่อนได้นะครับว่าเออตัวอะไรมันกัน dead ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะจะได้เก็บอัญมณีกันได้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่ไม่ค่อยมีอัญมณีใช้กันนะครับ ตัวของคริสมันเข้ามาน่าจะประมาณสองสัปดาห์นะก็ได้คิดว่าน่าจะได้อัญมณีหลายก้อนอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเขา drop อัญมณีระดับสูงอย่างพวกอัญมณีเซเว่นไนท์อะไรเงี้ยเอ้ยอัญมณีอดีตเซเว่นไนท์เงี้ยให้หรือเปล่าเห็นไหมปาอุบัติทีเดียวยังไงก็ตายนะครับของแบบไม่ได้แน่นมากยังสิบล้านเลยมันตายตั้งแต่สามล้านแล้วนะครับก็จบไปนะครับสำหรับทีมบริก้านะเดี๋ยวเราไปดูทีมฉบับมือใหม่งบน้อยกันดีกว่านะครับเผื่อว่าใครที่ไม่มีเกริดัสเนี่ยแล้วเอ่ออยากจะใช้ตัวอื่นได้ไหมนะครับเกริดัสไม่มีเลยหรือว่าไม่มีตัวยูริที่เป็นอัศวินดาวฟ้าไม่มีอัศวินดาวฟ้าเลยไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองใช้ทีมสปีน่านี้ดูก็ได้นะครับอ่าตัวหลักๆแน่นอนว่าเป็นสปีน่านะครับที่ผมแนะนำว่า ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยแล้วยังไม่มีแรงพอจะปั้นเซอินไม่มีของพอจะปั้นเบลิก้าอะไรเงี้ยใช้สปีนาไปก่อนก็ได้เพราะเขาเป็นแค่อัศวินดาวม่วงมันบวกสิบง่ายนะครับแล้วก็ใครไม่มียูริใช้ราเชลแทนก็ได้นะครับเอฟเฟกไม่ต่างกันแค่ราเชลมัน buff cri damage cri rate ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันช่วย buff อัตราจุดอ่อนแล้วก็ช่วย buff เอ่อ damage ในด้านอื่นๆได้เพิ่มนิดหน่อยอ่ะต่างกับยูริไม่ได้มากมายมากนะครับ ก็จะเลือกใช้ตัวกัน death เป็นตัวของเอ่อ Dark Knight อย่างตัวเมลคีก็ได้นะครับเมลคีกันได้หก turn ส่วนตัวของคารินที่เป็นตัวแจกตอนเริ่มเกมเนี่ยเขากันได้สี่ turn นะครับผมจะเอาคารินมาใช้ให้ดูว่าแค่สี่ turn เนี่ยก็เพียงพอสำหรับการฆ่าคริสนะครับถ้าใครอยากจะชัวร์มากกว่านี้เนี่ยก็เอาเมลคีมานะครับ S เนี่ยใส่มาเพื่อเพื่อเพิ่มอัตรา cri แล้วก็ cri damage เฉยๆนะครับแล้วก็ตัวของไฮยองใส่มาเพื่อล้างสถานะ death ในช่วงปลาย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 เกมนะครับเดี๋ยวจะใช้ให้ดูว่ามันจะประมาณไหนอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่มีกริดัสนะถ้ามีกริดัสเนี่ยไม่ต้องใส่ไฮยองมาก็ได้ยังไงก็ไม่ตายนะครับ ของประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าของไม่ได้ดีอะไรมากนะครับเอาของ damage เนี่ยใส่ให้ตัวของเอ่อสปีน่าเยอะๆหน่อยนะครับแต่ถ้าน้อยกว่านี้ก็แค่จะจบช้าลงนะครับเชื่อว่าน่าจะจบกันได้อยู่แล้วนะครับ เปิดเกมมาก็จะคล้ายๆกับ step ของยูรินะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นราเชลแล้วก็ใช้ท่า Phoenix แทนซึ่งจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดพลังป้องกันแล้วก็โดนโจมตีแรงขึ้นถูกไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆเลาะบอสไปนะครับตัวของสปีน่าเนี่ยมันไม่ได้ตีแรงมากนะครับดังนั้นเอ่อมันอาจจะต้องตีย้ำๆเข้าไปหลายทีหน่อยแต่ยังไงก็ไม่ตายเพราะว่าเห็นไหมคริสมันตีเบามากนะครับขอแค่กัน death ได้แต่อย่าลืมว่าตัวของคารินเนี่ยมันกัน death ได้แค่สี่ turn นะครับดังนั้นเราอาจจะต้องมี step จุกจิกนิดนึงตอนช่วงที่ การการสถานะ death ของเราหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าคริสเนี่ยมันไม่ได้จ่ายแค่สาม skill นะครับพอเขาใช้ ulti แล้วเนี่ยคริสจะสามารถใช้ skill หนึ่ง สองได้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นคริสจะจ่ายมาทั้งหมดห้า skill นะครับดังนั้นในช่วง skill ที่สี่ ห้าเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโดน death ได้ เราก็ค่อยเอาไฮยองเนี่ยไปล้าง death ตอนที่คริสจ่าย skill ที่สี่พอมันจ่าย skill ที่ห้ามาเราติด death ก็จริงแต่โอกาสตายเราจะค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าเอ่อคริสก็จะเหลือการแจกสถานะ death อยู่อย่างเดียวก็คือการตีให้ติด damage ฟ้าซึ่งถ้าไม่ซวยจริงๆก็ไม่โดนนะครับอะไรประมาณนั้นนะโอเคเห็นไหมพอมันใช้ ulti ไปเมื่อกี้เขาก็จะกลับมาใช้ท่าหนึ่ง สองได้อีกรอบนึงแทงเข้ามาแล้วปั๊บอ่ะติด death ใช่ไหมครับติด death โดยเฉพาะตัวสำคัญอย่างเอ่อสปีน่าที่เป็นตัวจ่าย damage จะให้ติด death ไม่ได้แล้วก็เอาไฮยองล้างปั๊บจบนะครับเราก็จะไม่มีทางตายด้วย death แล้วนะครับเพราะว่า death ต้องโดน death ย้ำสองทีเราถึงจะตายถูกไหมต่อให้มันจ่าย skill ที่สองมาแล้วเราติด death อีกอ่ะ อ่ามันก็ไม่มี skill อะไรจะมาซ้ำเราจนตายนะครับก็จะเป็นจังหวะที่เราจ่าย damage จากตัวของสปีน่าจนคริสเนี่ยมันนอนได้พอดีประมาณนั้นนะครับ โอเคตอนนี้เขาก็จะกลายเป็น undead แล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้พกสหระมานะครับทำให้เขากลายเป็น undead ได้แต่ก็ถ้าเราไม่มีของอ่ะเราไม่มีสหระเราไม่มีตัวเพนตากอนเงี้ยมีแต่ตัวธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ยก็สามารถจบได้เหมือนกันเห็นไหม หลังจากพอคริสเป็น undead แล้วเนี่ยต่อให้มันจะฆ่าเราเพิ่มเติมเนี่ยต่อให้มันจ่าย death เราสำเร็จใช่ไหมแล้วมีตัวละครตายหรือว่าต่อให้สปีน่าตายอย่างเงี้ยก็ไม่สำคัญแล้วนะครับก็คือเรารอให้มันแห้งตายเองก็คือรอให้ turn ของ undead ไม่หมดแล้วก็เอาตัวอะไรก็ได้ตีธรรมดาเขี่ยเข้าไปนะครับมันก็ตายแล้วจะเห็นว่าจบภายในสองนาทีเองนะครับก็ไม่ได้เสียเวลามากนะยังจบภายในสามนาทีได้อยู่สำหรับการใช้ทีมสปีน่าดังนั้นใครที่ไม่มีของก็ไม่ถึงกับต้องปั้นมาเพื่อลงดันนี้ของรางวัลของดันนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายเห็นไหมแจกเป็นเอออัญมณีนะครับอัญมณีพิเศษให้ทุกวันนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมาเก็บกันใครที่ยิ่งมีอัญมณีไม่พอใช้อะไรเงี้ยมาเก็บเผื่อจะได้อัญมณีดีๆไปกับเขาบ้างนะครับไม่แน่ใจว่ามันแจกของ Dark Knight กับอดีต Seven Knights ด้วยหรือเปล่านะครับในกิจกรรมนี้ก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับกับการลง dungeon กิจกรรมรายวันฉบับมือใหม่งบน้อยนะครับสำหรับ dungeon ของคริสที่มีการรีเมคเข้ามาใหม่นะครับเป็นการฉลองคริสรีเมคนะครับโดยการแจกอัญมณีในทุกวันนั่นเองก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถผ่าน dungeon นี้กันได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมใครที่ติดปัญหาอะไรยังไงมีทีมไม่เหมือนกันของน้อยกว่านี้เล่นผ่านไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสามารถมา บอกกล่าวกันได้ในคอมเมนต์นะครับผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ